ผมอยู่ผมซอกัด สี่สิบหก Racing นะครับ วันนี้ก็จะพามารีวิว Forza สามห้าศูนย์ ครับ อันนี้ แต่งเต็มมากเลยครับผม บอกเลยว่าสุดยอด ครับนี่ก็จะพามาดูเจ้าของรถว่ามีของแต่งอะไรบ้าง สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมพี่ชื่ออะไรครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ ชื่อชื่อออสครับ
พี่ออนนะครับ
อายุสามสิบสอง
อายุสามสิบสองปีนะครับ Forza คันนี้แต่งอะไรบ้างพี่ เอาจากด้านด้านหน้าก่อนก็ได้พี่ ด้านหน้าก่อน ด้านหน้าก่อนก็ได้ครับ
ก็มีแต่งแต่งแค่หมดแล้วครับ แต่งหมดเลยเหรอแทบจะหมดเหรอครับมันก็หมดทั้งคัน คาร์บอนลายสีทั้งคัน
บอกราคาได้ไหมครับ
ของแต่ง
บอกบอกราคาของแต่งนะ
ของแต่งครับ
ใช่ครับ บอกราคาได้ไหม
ของแต่งเราประมาณสี่สี่
เท่าไหร่นะครับ
ประมาณสี่ประมาณสี่ประมาณสี่นี่ครับ
สี่แสน โอ้โหเล็ก เอา เอาจากด้านหน้าก่อนก็ได้พี่ เอาอะไรก่อนครับ
ก็มีล้อครับ
ล้อ
ล้อมาล้อนี่คู่ละประมาณหมื่นหมื่นห้าครับบวกลบ
หมื่นห้าบวกลบนะครับผม
โช้คโช้คนี่ประมาณ
ของโอลินแท้ไหมพี่ตัวนี้
ไม่ไม่ อาร์ เอส วี ของ อาร์ เอส วี ครับ
อ๋อ อาร์ วี นะครับผมเท่าไหร่พี่โชคโชคตัวนี้
อาร์เอส วีประมาณหมื่นหมื่นเจ็ดหมื่นแปดนะครับ
ครับผม แล้วก็ปั๊มนะพี่ ปั๊มของอะไรครับผม
ปั๊มนี่ ปั๊มของ เอช พี ครับมือหนึ่ง
หมื่นหนึ่งเท่าไหร่ครับพี่
สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้านะครับ จาน จานของอะไรพี่
จานของคามคามุยครับ
คามุยเท่าไหร่ครับผม
อันนี้ไม่แน่ใจครับประมาณประมาณเก้าพันนี่แหละประมาณหมื่น
โอ้สุดสุดสุดบางคนหน้าคาร์บอนนะครับ
ก็ครับ
เท่าไหร่นี่พี่ คาร์บอน
คาร์บอนบางคนน่าน่าจะประมาณห้าพัน ห้าพันบวก
ห้าพันนะครับ
ห้าพัน
มีอะไรอีกครับผม ไฟหน้าครับผม ไฟหน้าเห็นอยู่ อันนี้ไฟหน้าแบบไหนพี่
ไฟหน้าแบบมันสีครับสีชมพูแต่มันมันเปลี่ยนสีไม่ได้ครับ
เปลี่ยนสีไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ดูกล้องจะเห็นไหม เดี๋ยวผมเอาลงให้ดู เนี่ยผมไฟหน้าแล้วนะ ราคาเท่าไหร่พี่ ชุดไฟหน้าครับ
อันนี้จำไม่ค่อยได้ละ
โอเค
นานแล้วครับจำไม่ค่อยได้
โอเค ไปบวกลบคูณหารกันเนาะ
มันของมันเยอะมันจำไม่ค่อยได้
อ๋อ
ก็มีปั๊มบนฟอร์ซ่า ลัมโบ้
อาร์ เอส ซี เบอร์สิบเก้านะครับผม
ฟอร์ซ่าซ้ายขวาครับ
เท่าไหร่พี่
ประมาณข้างข้างละหมื่นหมื่นหมื่นห้านี่ครับข้างละประมาณหมื่นห้า
ครับผม แล้วก็มีอะไรอีกครับ จอนี้จอเดิมไหมพี่ จอเดิมไหม
จอนี่จอเดิมครับของปียี่ปียี่สิบห้าครับ
อ๋อ
ตัวใหม่ครับ
พวกคาร์บอนเท่าไหร่นี่พี่
คาร์บอนลายสีนี่ทั้งหมดทั้งคันนี่น่าจะ น่าจะหลายหมื่นนะครับ
โอ้หลายหมื่นนะครับผม
ผมก็ บอกจำนวนไม่เป๊ะๆไม่ค่อยได้ครับก็
มาดู ท่อท่อของอะไรครับผม
ก็เอสซี เอส ซี เอสซี
โปรเจกต์
โมโมโต
โมโตหรือโปรเจกต์โมโตโมโต
โมโตครับ เอสซี โมโต
เอฟซี
สองหมื่นสองหมื่นสี่กว่าครับ
โอ้โหสุด แล้วก็มีน็อตไทเทนะครับผม เท่าไหร่นี่พี่ไทเท ทั้งคันไหมครับ
เอทั้งคันทั้งน่าจะเกี่ยวทั้งคันนั่นแหละครับ
เท่าไหร่พี่
น่าจะ สองหมื่นได้ครับน่าสองหมื่นน่าจะได้ครับ
โอเคครับผม
โช้คนี่ประมาณหมื่นกว่าบาท
สองหมื่น โช้คของอะไรครับ
Profender ครับ
Profender นะครับ ของแท้ต้อง Profender เท่านั้นนะครับ
ก็ด้วงครับด้วงหลังแล้วก็
เท่าไหร่ครับผม
ด้วงน่าจะประมาณหมื่นหมื่นห้าครับถ้ามือสองประมาณหมื่นห้า
โอเคครับผม สายสายอันนี้ของ
สายนี่ผมทำราคาไม่ค่อยได้ครับ
ของอะไรครับ ของอะไรพี่
สี ไม่แน่ใจนะครับยี่ห้ออะไรมองไม่เห็น
มองไม่เห็น มีอะไรอีกครับผม บางท้ายไฟท้ายเท่าไหร่พี่ไฟท้าย ไฟท้ายเหมือนกันกับข้างอันอันหน้านะครับผมข้างหน้า
อันนี้ปรับไฟท้ายจะปรับได้ครับ
ปรับได้ใช่ไหม เท่าไหร่พี่
ราคานี่จำไม่ค่อยได้ครับ
อืม
ของมันเยอะ
ของมันเยอะจริง ๆ นะครับ วันนี้บอกได้ว่าสุด พี่อยู่แถวไหนครับผม
อยู่พยัคฆ์ครับ
พยัคฆ์อยู่ละเอียดเราเลยเลยใช่ไหม
พยัคฆ์เนี่ยอำเภอพยัคฆ์สารคาม
โอ้สารคามผมไม่รู้จักนะครับ <laughs> พูดอย่างนั้นนะครับ แล้วก็สติกเกอร์เท่าไหร่ครับผมสติกเกอร์
ของ เออสองหมื่นแปดครับ
สติกเกอร์สองหมื่นแปดนะครับ มีแข้งแต่งด้วยใช่ไหมครับ
แล็กสติ๊กเกอร์หมดครับ
อ๋อ อันนี้เท่าไหร่พี่กองกอง
อันนี้ไม่ไม่ไม่น่าจะแพงเท่าไหร่ครับไม่น่าจะแพงกองกองไม่แพงครับ
โอเคครับผม ก็เห็นคร่าวๆนะครับ
ก็มีของแบบแต่งเล็กน้อย ประมาณนี้นะครับ
ครับผม โอเคครับ นี่ก็เป็นคาร์บอนทั้งคันนะครับ
ใช่ครับลายสี
ทั้งลำ
มันจะแพงเพราะว่ามันเป็นลายสีทั้งคัน
นะครับผม บอกเลยว่า หลักแสนไม่มีใช่ไหมพี่ แสนแสนแสนแน่นอน ไม่รู้แสนเท่าไหร่ ไปบวกลบคูณหารกันเอานะครับ ราคาบอกไม่ได้ใช่ไหม อันนี้ก็เป็น
ของเล็กน้อยมัน ก็
นี่เขาเรียกอะไรพี่ อันนี้ กันตกไหม
ตัวปิดตัวปิดกันตกหรือเปล่า
เท่าไหร่พี่ อันนี้
หลักพันนี่แหละครับหลักพันสองสามพัน
อ๋อ โอเคครับผม ไม่รู้จะรีวิวอะไรนะครับ เยอะแยะนะครับผมคันนี้ อันนี้คันนี้ได้ทำลูกไหมพี่ ได้ทำเครื่องไหม
ไล่ไล่ข้างไล่ข้างโอเพ่นธรรมดาครับ
ในข้างโอเพนธรรมดานะครับ ไม่รู้ผมจะถ่ายอะไรให้ดูนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยครับ เนี่ย สุดๆ มีช่องทางการติดต่อไหมครับผม ช่องทางการติดต่อมีไหมครับ
เพจครับ
โปรโมทหน่อย โปรโมทได้ไหม โปรโมทได้ไหม โปรโมทได้ไหม
ทางของฉันฝันของเธอ
อะไรนะครับ
ทางของฉันฝันของเธอชื่อเพลงบอดี้สแลมนะครับ
โอเค อ๋อ โอเค ไปค้นหากันเอานะครับผม เจ้าของรถมาจากสารคามนะครับ มาขอรีวิวแบบ
มันเบรกเยอะบ่ ไหนเยอะบ่
ครับผม ก็มา meeting ก็มาได้มีโอกาสมาถ่ายเลยนะครับ คันนี้ ของแต่งบอกเลยว่าสุด สุดแน่นอนครับผม สุดจริงครับ ดูอะ แทบจะไม่มีของเดิมเลย ดูครับผม แทบไม่มีของเดิมสักชิ้นเลย ผมบอกเลยนะครับว่าคาร์บอนทั้งคัน ทั้งลำ ดูเอานะ โอเคครับผม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ